ที่เราเรามองดูอย่างอยากจะประนีประนอมอยากจะยอมรับเราก็มองเห็นว่า ไอ้ความรู้ที่เขาเขียนให้เราเรียนนั้นมันยังไม่จริงแท้ มันเป็นเรื่องปลาล่อมปลาแล่นไปตามเหตุผลชั่วขณะ และเกี่ยวโยงผูกพันกันอยู่กับความไม่เป็นอิสระอีกหลายแง่หลายมุม ที่ความถูกต้องหรือความจริงอันนั้นยังไม่เด็ดขาด ยังไม่จริงแท้ยังยังไม่เรียกว่าไอ้ อัลติเมท ที่เด็ดขาดเพียงเท่านั้น ที่มันเป็น relative เนื่องกันอยู่กับอันนั้นเนื่องกันอยู่กับอันนี้เนื่องกันอยู่กับอันโน้น ตามความคิดนึกเชื่อขณะของครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้ เป็นความมีเหตุผลที่มีค่ายุ่มย่ามไปหมด พุทธบริษัท นิยม ความจริงเด็ดขาด เป็น ultimate truth เพียงต้องจริงแท้จริงเด็ดขาดนั่นเราจะต้องดูกันอย่างลึกดูกันอย่างอิสระดูกันอย่างแท้จริง ไม่เชื่อหนังสือที่เขาเขียนให้เราเรียน ยอมเป็นเด็กดื้อ ในความหมายนี้ ความเป็นพุทธบริษัท มีความหมายอย่างนี้ คือยึดถือ ไอ้สิ่งที่มองเห็นอยู่จริงหรือพิสูจน์ได้จริงเป็นหลัก ไม่เหลืออยู่ในรูปแบบของ การ คำนึงคำนวณคาดคะเนฝากไว้ กันกับ สิ่งที่เขาเขียนให้เรียน เพราะว่าเราถือหลักกาลามสูตร คุณทองจำได้ไหมหลักกาลามสูตร
คิดว่าพอจะจำได้ครับ
อะไร
ข้อหนึ่งอย่าเชื่อ ตามตามตำราสองอย่าเชื่อว่า กำลังมีอยู่ก็ก่อนสาม อย่าเชื่อ เพราะว่า สามอย่าเชื่อเพราะว่ามีอยู่ใน ตำรา สองอย่าเชื่อในเหตุผลทางตรรกวิทยา ต่อไปก็อย่าเชื่อในทาง ปรัชญาก็อย่าเชื่อว่าสิ่งนี้ เอ่อ เราก็คิดเห็นอย่างนี้ ก็อย่าเชื่อต่อไปว่ามันทนต่อการพิสูจน์อย่าเชื่อว่าพระนาผู้พูดนั้น น่านับถือที่สุดเชื่อว่าอย่าเชื่อ เอ่อ เพราะว่า ที่นั้นเป็นครูอาจารย์ของเราครับ
ได้โดยใจความกระท่อนกระแท่น ความหมายในรัดกุม อุตส่าห์ไปดูใหม่ท่องใหม่ท่องใหม่ให้มันแม่นถือเป็นพระเจ้าเลยกฎสิบประการนี้คุณจะยืนว่ายังไง หรือหรือหรือจำไม่ได้เหมือนกัน
หนึ่ง อย่าอย่าเชื่อโดยทาง ฝ่ายทางทางฝ่ายผู้อื่นก็เป็นหมวดหมวดแรกคือทางฝ่ายผู้อื่น ก็คือมีข่าวลือ หรือว่าทำตามกันมา หรือว่า เห็นคนส่วนมากมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ในแง่หมวดที่สองในแง่ของ ตรรกวิทยา ในแง่ของปรัชญาคืออย่าเชื่อแต่เพียงว่ามันเป็น ตรรกวิทยา คือมันเป็นเหตุเป็นผล หรือว่ามัน น่าจะเป็นไปได้ หรือ หรือคาดคะเนเอา แล้วก็ หมวดที่หมวดที่สามเกี่ยวกับบุคคลครับ คืออย่าเชื่อในแง่ว่าผู้นั้นเป็นครูเราหรือว่าเป็นอาจารย์หรือเป็นผู้ที่ต้องเชื่ออะไรแบบนั้น
คุณล้ำอ่ะ
ผมจำไม่ได้
คุณเตือนนี่คนจะ เขาไม่ใช่ไม่ค่อยได้มาหรือไม่เคยได้ฟังซ้ำไป นี่เราจะถามว่าไอ้กาลามสูตร นี่ มีประโยชน์มากหรือสำคัญมากจนถึงกับจะต้อง ทำความเข้าใจกันไว้แจ่มแจ้งนะ คุณทอง
รู้สึกว่าจำเป็นครับ
แล้วทำไมคุณจึงไม่จำไว้อย่างชัดเจนและแจ่มแจ้ง นี่เทปบันทึกเสียงความจำกระท่อนกระแท่นไม่เป็นลำดับของคุณก็ไว้แล้ว ถ้าว่ากาลามสูตรนี้มัน มันวิเศษที่สุด เป็นหัวใจของพุทธศาสนาเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็ พยายามทำความเข้าใจแจ่มแจ้ง เอาพูดอีกแต่พูดอันนี้ทีหนึ่งก็ได้นะ เพราะเรื่องนี้มันมีความสำคัญมากเหมือนกันแม้ที่เกี่ยวกับการเมือง กาลามสูตรสิบข้อ พิจารณาดูแล้วอาจจะแบ่งได้เป็นสามพวกเออเป็นสามพวก พวกแรกเนี่ย มันเกี่ยวกับการอ้าง ความเชื่อหรือความคิดอะไรของ ของของของเก่า หรือของผู้อื่น ที่พวกที่สองมันมันเกี่ยวกับความเชื่อความคิดเห็นของตัวเองปัจจุบันนี้ ที่พวกที่สามมันเกี่ยวกับบุคคลเชื่อบุคคล เอาพวกแรก สี่ข้อ มาอนุสเรนะ อย่าเชื่อเพราะว่า ฟังตามตามกันมา เราเชื่อเพราะว่าเขาฟังบอกตามตามกันมาหรือเราถือเอาเพราะว่าเขาฟังบอกตามตามกันมา แล้วก็มา ปรัมปรายะ อย่าเชื่อได้รับเอาเพราะว่าเขาได้ปฏิบัติตาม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 กันมานี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดจาไม่ต้องฟังบอกมองเห็นเห็นกันอยู่ อันแรกนะอย่าเชื่อเพราะว่าเขา ฟังตามตามกันมา อันที่สองอย่าเชื่อเพราะว่าปฏิบัติตามตามกันมา อันที่สามว่ามาอิติกิรายะ อย่าเชื่อเพราะกำลังเล่าลืออยู่กระชอน มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เรื่องที่สี่มาจิตตะสัมปทาเนนะ อย่าเชื่อด้วยการอ้างปิฎก เพราะปิฎกนี่หมายตำราหรือปิฎกนี่ แม้พระไตรปิฎกนี่ก็อยู่ในคำว่าปิฎกอย่าอ้างพระไตรปิฎกอย่าอ้างตำรา นี่สี่ข้อนี้ มันเกี่ยวกับความ รู้ความคิดเก่าๆนะ เพราะเพื่อนดีอีกทีหนึ่งก็ว่าอย่าเชื่อเพราะฟังตามตามกันมาอย่าเชื่อเพราะปฏิบัติตามตามกันมาอย่าเชื่อเพราะกำลังลือเล่าลืออยู่แต่ก่อนว่าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่าเชื่อโดยอ้างว่ามีอยู่ในปิฎก นี่พวกหนึ่ง ที่พวกที่สองเกี่ยวกับความ รู้สึกคิดนึกในปัจจุบันของตนเอง มาตักกะเหตุ อย่าเชื่อ เพราะเหตุแห่งตักตักกะคือวิธีของตรรกวิทยา ใช้เหตุผลวิธีตัก นั้นมานยเหตุ อย่าเชื่อเพราะเหตุแห่งนัยะ คือการอนุมานตามวิธีของปรัชญา มาอาการะปริวิตักเจนะ อย่าเชื่อโดยการตรึกตามอาการ การตรึกตามอาการในที่นี้คล้ายๆกับ common sense ที่มันง่ายหรือมันเร็วเกินไป ความคิดนึกเชื่อขณะตาม common sense เลย ความตรึกตามอาการ ไหลเชี่ยวไปมันเชี่ยวไป ที่จะมาทิฏฐิมิจฉานขันติยา อย่าเชื่อเพราะมันทนต่อ การเพ่งของตนโดยทิฏฐิ เอาใจความก็ว่าอย่าเชื่อเพราะมันเข้ากันกับทิฏฐิหรือความคิดเห็นของเรา ตอนนี้อย่าเชื่อเพราะมันเข้ากันได้กับความคิดความเห็นทิฏฐิของเรา นี่สี่ข้อนะ อย่าเชื่อโดยวิธีตรรกะ อย่าเชื่อโดยวิธีปรัชญา อย่าเชื่อโดย การฝึกตามอาการอย่าเชื่อเพราะว่ามันเข้ากันกับความคิดของเรา นี่เลยสองข้อหมวดที่สามนี่เกี่ยวกับบุคคล มาภัทรูปตายะ อย่าเชื่อเพราะว่าผู้พูดนี่มันน่าเชื่อมันเป็นคนที่น่าเชื่อ นี้ก็มาสมโนโนครูติ อย่าเชื่อเพราะเหตุว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา นี่พระพุทธเจ้าท่านประทานอิสรภาพมากอะไรคุณทอง
มากที่สุดครับ
นั่นคุณไม่ต้องเชื่ออาตมานะ โดยสิบข้อนี้แล้วไม่ต้องเชื่ออย่างที่อาตมาพูดนะ เป็นการให้อิสรภาพนี้ที่สุด จากพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการเชื่อการรับเอาไปถือ สี่ข้อเกี่ยวกับความคิดเห็นเก่าๆสี่ข้อเกี่ยวกับความรู้สึกคิดนึกปัจจุบันของตนสองข้อเกี่ยวกับบุคคลที่มาเกี่ยวข้องด้วย เสียเวลา มากอยู่แล้วที่เอากาลามสูตรมาพูดถึง เพื่อประโยชน์แก่การวินิจฉัยทางการเมือง ไม่อยากเราพูดว่า ไปตะครุบเอาไอ้ลัทธิการเมืองนั่นนี่แบบนั่นแบบนี้มาเนี่ยอย่าง น่าสังเวช ลองใช้กาลามสูตรดูบ้าง และอีกอย่างหนึ่งก็เพราะเห็นว่าไอ้หลักนี้มันสำคัญ เลยเอามาทดสอบท่านผู้ฟังทั้งสี่ยังจำได้อยู่หรือไม่ นี่ปรากฏว่ายังจำไม่ได้ คือจำได้กระท่อนกระแท่นแล้วก็ยังไม่ถูกต้องตามลำดับ ถ้าจำบาลีได้ด้วยก็ยิ่งดี เป็นว่าเรา จะหยิบยกเอาสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพ ในการคิดการนึก ในการศึกษา ในการรวบรวมมาวินิจฉัยการวินิจฉัยการเลือกเฟ้นและการปฏิบัติ เพื่อรับหน้า ความหลอกลวงทางการเมืองในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ซึ่งจะประดังกันเข้ามา โดยความหวังว่าพุทธบริษัทอย่าได้ตกเป็นเหยื่อ ของสิ่งเลวร้ายเหล่านี้เลย เพราะถือว่าการเมืองคือธรรมะแล้วก็ผิดไม่ได้ธรรมะไม่มีทางผิดได้ นี่ก็ไม่ให้ร้ายแก่ผู้ใด นอกจากความ สุขสวัสดีโดยส่วนเดียว ให้มีการเมืองเป็นธรรมะมีธรรมะเป็นการเมืองไว้ ด้วยกันทุกคน เราก็จะมีการเมือง ระบบที่ถูกต้องกับความเป็นอยู่ของพุทธบริษัทหรือประเทศไทยโดยเฉพาะ ปัญหาก็จะหมดไปรายละเอียดอย่างอื่นมีมากไว้ค่อยพูดกันในวันหลัง เป็นนั้นว่าสรุปความใจความ ที่สำคัญว่า การเมือง เป็นหน้าที่ของมนุษย์คือธรรมะความหมายที่สาม โดย กฎของธรรมชาติ มันเป็นอย่างนั้น นั่นคือธรรมะในความหมายที่สอง มันเป็นหน้าที่แก่สิ่งที่มีชีวิต ทุกสิ่งคือธรรมชาติหรือธรรมะในความหมายที่หนึ่ง เพื่อสำเร็จผล อย่าง เป็นธรรมที่สุด นี่คือธรรมะในความหมายที่สี่ เป็นนั้นว่า ธรรมะในทุกความหมาย นั่นเป็นการเมืองโดยตรงบ้างเนื่องเฉพาะอยู่กับการเมืองบ้าง เป็นการสมควรแล้วที่จะกล่าวว่าการเมืองคือธรรมะ เป็นนั้นว่าการบรรยายในวันนี้พอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติการบรรยายไว้ เพื่อเป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าท่านได้สวดบทคาถา ที่เป็นกำลังใจในการปฏิบัติธรรมต่อไป